สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อทำไมช่วงนี้เขาดูเย็นชาจังเลย อยากรู้ว่าทำไมคนของคุณอยู่ๆก็เย็นชาอยู่ๆก็เปลี่ยนไป ทำเหมือนไม่มีใจเหมือนไม่มีเยื่อใยให้กัน <laughs> อ่ะมาดูซิทำไมเขาถึงเย็นชา ทำไมตอนนี้ช่วงนี้เขาถึงดูเย็นชาจังเลยมันมีอะไร ในใจหรอ โห โอเคอะ ที่เขาช่วงนี้เขาดูเย็นชาไปเพราะอะไร ชัดๆเลยนะช่วงนี้เขาค่อนข้างจะมั่นหน้ามั่นโหนกอะค่ะ <laughs> เห็นไพ่แล้วก็หมั่นไส้นิดๆนะ คือค่อนข้างจะมั่นหน้ามั่นโหนกค่อนข้างมั่นอกมั่นใจในตัวเองว่าฉันเนี่ย ดูดีมีเสน่ห์หล่อสวยมีคนเข้าหานะคะ ทั้งคนเก่าคนใหม่ มาให้พรึบ เรียงหน้าเข้ามาให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยมีคนมาเสนอตัวมาหยิบยื่นความสัมพันธ์มีคนมา offer อะไรดีๆให้ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มาเหนือเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ฉันนี่แหละฉันเนี่ยหล่อฉันนี่สวยฉันเลือกได้ฉันแค่นั่งกระดิกนิ้ว แค่ปลายตาเบาๆก็มีคนวิ่งเข้าหา หมั่นไส้ปะ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้เลย อารมณ์แบบมั่นหน้ามั่นโหนกอะ แล้วไง พอดีว่าช่วงนี้มีคนเข้าหาเยอะ แฟนเก่าก็อยากกลับมา คนใหม่ๆก็อยากกลับเข้ามา เอ้ย คนใหม่ๆก็อยากจะมาเสนอตัว อยากจะมา หยิบยื่นพันธะ อยากจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆให้ อยากเข้ามาหา มันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบ เกิดการชั่งอกชั่งใจ โห แบบมีคนมารุมมาตุ้ม มารุมรัก มารุมแย่ง รู้สึกเหมือนตัวเองแบบ เป็นเดอะสตาร์โดดเด่น โดดเด้งนะคะ เริ่มมีการ ชั่งใจละ ว่าแบบ เอาไงดีนะ คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ เอ๊ะ จะเลือกใครดี เริ่มมีการเปรียบเทียบ เริ่มมีการวางฟอร์ม เริ่มมีการวางท่า เพราะอะไร เพราะฉันเลือกได้ ฉันมีตัวเลือกเยอะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องง้อใคร เธอสิต้องง้อฉัน อะไรประมาณนั้นนะ อารมณ์นั้นเลย นะคะ อารมณ์นั้นเลย แล้วก็แบบ ด้วยความที่เหมือนอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือกว่า แต้มต่อ มีแต้มต่ออะค่ะ เขาก็เลยคิดว่า รู้สึกว่าเขาจะทำอะไร เขาจะทำอะไรก็ได้ เขาจะทำเย็นชา ทำเมินเฉย เขาไม่จำเป็นที่จะต้องมาเอาอกเอาใจคุณก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ใส่ใจอะไรคุณมาก เขากลับคิดว่าคุณต่างหากที่ต้องเป็นคนมาเอาใจเขา คุณต่างหากที่ต้องมาแบบตามใจ เอาใจเพื่อที่จะให้เขา เลือกคุณ เพื่อที่จะให้เขารักคุณที่สุดอะไรอย่างเงี้ย โห ความคิด <laughs> อารมณ์เนี้ยค่ะ อารมณ์ประมาณนี้เลย เขาแอบแบบ มีอะไรลับหลังอะ มีอะไรลับหลังคุณ ไม่รู้ว่าคุณจะรู้ หรือไม่รู้นะ ว่าช่วงนี้เขา popular มากๆ เขา popular มากๆ มีคนอยากเข้าหาเขาเยอะ เขาเสน่ห์แรงมาก มันก็เลยทำให้เขา มั่นอกมั่นใจในตัวเอง มั่นหน้ามั่นโหนก นั่นแหละค่ะ เหตุผลที่ทำให้เขา เย็นชา ในตอนนี้ในช่วงนี้ เย็นชาในที่นี้ผู้อ่านมองว่า เขาไม่เอาอกเอาใจคุณ ไม่ ไม่พยายามทำอะไรดีๆ เพื่อให้คุณรู้สึกดีค่ะ ถ้าเมื่อก่อนเคยโทรคุยกันทุกวัน หรือไปหาไปเจอกันบ่อยๆ ไปเดทกันบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้เขาหายไป นานๆโทรมาที หรือว่าต้องรอให้คุณเป็นฝ่ายโทรไป เขาถึงจะคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็แบบไม่ติดต่อมาก่อน หรือว่าเป็นแชทหนักขวา หนักมาทางคุณอย่างเงี้ย แชทคุยไปก็ตอบน้อยน้อยตอบสั้นๆ ไม่ค่อยตอบ ตอบช้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไร ก็ทำไงได้อะ เล่นตัวไง มั่นใจในตัวเองแบบเกินเบอร์อะค่ะ ว่าแบบ ฉันมีตัวเลือกเยอะ ถ้าเธอไม่ทำให้ฉันพอใจ ถ้าเธอไม่เอาใจฉัน ถ้าเธอไม่ยอมฉัน ไม่ตามฉัน ฉันอาจจะไปเลือกคนอื่นก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นั้นนะคะ อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะ ก็ คุณจะสู้ เพื่อแย่งชิงเขามา หรือว่าคุณจะปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติของเขา แบบ มั่นใจนะก็ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางทีเนี่ย การที่คุณปล่อยเขา คุณไม่สนใจเขา คุณแบบไม่แคร์เขา หรือทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ดีเด่นหรือโดดเด้ง หรือมีค่ามีความสำคัญอะไรกับคุณขนาดนั้นเนี่ย จริงๆก็อาจจะดีนะ เผื่อจะทำให้เขารู้สึกตัวได้บ้างว่าเขาไม่ได้พิเศษขนาดนั้น เขาไม่ได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องตามใจ ไม่ใช่ทุกคนจะต้องเอาอกเอาใจเขาขนาดนั้น บางทีดัดนิสัยเขาบ้างก็ดี อันนี้แล้วแต่คุณนะ อันนี้ผู้อ่านแค่แบบแอบออกความคิดเห็นน่ะ ถ้าเจอคนในลักษณะเนี้ย แล้วเราแบบไปเล่นตามเกมเขา ยอมเขาตามใจเขาทุกอย่าง เขาก็ไม่รู้ตัวสักทีอะว่า มันเกินไป มันเกินเรื่อง มันเกินเบอร์อะ แล้วเขาก็จะแบบเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต้องทำให้เขารู้ตัวบ้างว่า เขาไม่ใช่คนพิเศษขนาดนั้น เขาเลือกได้ เราก็เลือกได้เหมือนกัน นะ อ่ะ ประมาณนั้น จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ